สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Pocket Paragons Pocket Paragon นะครับ คือไม่แน่ใจว่ามันมีอีกกี่กล่องนะ แต่ตอนนี้ผมมีอยู่ 2 กล่องครับ แล้วก็พร้อมกับ character ที่อยู่ในนี้ความจริงมันจะให้มากล่องละ 8 ใบ แต่ว่าผมก็มีได้ promo จากงานซีมอนมาด้วยนะครับ ก็ทำให้ character เนี่ยผมก็เยอะขึ้นหน่อยครับ เกมนี้ครับเขาบอกว่าเป็นเกมเล่น 2 คนครับ โดยที่จะใช้เวลาแค่ประมาณ 3-5 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นสู้ตัวต่อตัวนะ แต่ถ้าเกิดเล่นระบบเป็นทีมที่แบบว่าแต่ละคนเลือก 3 ตัวแล้วเอามาสู้กันแบบเป็นทัวร์นาเมนต์ประลองยุทธอะไรกันเงี้ยนะครับ ก็ใช้เวลาถึง 15 นาทีได้นะครับผม โดยที่ระบบเกมคือมันเรียบง่ายมาก มันแค่คว่ำการ์ดแล้วเปิดพร้อมกัน แล้วก็มาดูว่าใครโจมตีอะไรเท่าไหร่อะไรยังไงเอฟเฟกอะไรเกิดผลนะครับ ก็จะมี element ของความเป่ายิงฉุบนิดนึง ก็จะมีเรื่องของการเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้กันด้วยนะครับผม เกมนี้ก็ออกแบบโดย ชาวอเมริกันนะครับ คืออันนี้ก็ไปเจอมาที่งานซีมอน แล้วก็ ดูน่าสนใจนะครับ ดูเป็นคอนเซปต์ที่แบบว่าเอ้ยเราก็ชอบนะเกมที่เล่น 2 คน แล้วก็โดยเฉพาะยังไม่มีเกมที่เล่น 2 คนที่แบบคิดอะไรไม่ออกแบบรอข้าวหรือรออะไรแป๊บหนึ่งก็สามารถควักออกมาเล่นได้ เพราะมันเล่นได้แค่มันใช้เวลาน้อยอะไรอย่างนี้ก็เลยสนใจครับเอามารีวิวให้ดูกัน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่า Pocket Paragons นะครับจะน่าสนใจขนาดไหนครับผม
b w i s h ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆจำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆได้เลย เพียง search b w i s h Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook b w i s h ครบจบในที่เดียว
นี่คือตัวละครทั้งหมดที่ผมมีนะครับ ต้องยอมรับว่าก็ยังเล่นไม่ครบนะ แต่ก็เกือบเกือบแล้วเล่นไปน่าจะครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเพราะนั้นก็หามีเพื่อนเล่นแล้วก็เล่นยาวๆเลยเล่นเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวสู้กันนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับเหยียบหน่อยเหยียบเหยียบมีอีกตัวหนึ่งตรงนี้ <laughs> แล้วเราก็จะเลือกมาหนึ่งตัวนะครับ หรือถ้าเล่นแบบ tournament mode เนี่ยเราก็เลือก 3 ตัว ผมอธิบายวิธีเล่นแบบ 3 ตัวไปเลยแล้วกัน เพราะว่า เวลาวิธีเล่น 1 ตัวมันก็จะเหมือนวิธีเล่น 3 ตัวแหละเพียงแค่วิธีเล่น 3 ตัวมันก็จะมีกฎกติกาที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับผมขอเอา ทีมแรกเป็น 3 ตัวนี้ นี่อะไร Raiden Black Raiden Black แล้วก็ Rogue Sun นะครับ คือความจริงแต่ละตัวนี้ก็มาจากคนละจักรวาลกันเลยนะ คือแบบไม่ได้เกี่ยวเนื่องอะไรดู artwork ก็ได้คือแบบเดี๋ยวอันนี้โคตรเท่ อันนี้แบบอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาตัวอะไรดีให้มันดูเท่ๆเหมือนกันตัวนี้ก็ได้พี่สิงโตของเรานะครับตัวนี้นะอันนี้คือทีมแรกนะครับ เราก็จะเอาการ์ดทั้ง3ใบเนี่ยปึ้งทั้ง3ปึ้งเนี่ยไว้นะครับ ซึ่งการ์ดข้างในเนี่ยก็จะเป็นการ์ดท่าโจมตีของตัวละครนั้นๆนะครับ มาอีกทีมนึงเอานี่เลยทีมคลาสสิก ตัวนี้แม่งเล่นยากยิ่งหน่อยแต่ว่าเล่นอีกทีก็ได้นะครับแล้วก็นี่ควันติน the Guardian มานะครับแล้วก็ไอตัวนี้ในการตบหนักดีนะครับโอเคอ่ะ3ตัวนะครับเนี่ยเราก็จะมีทีมละ3ตัวด้วยกันส่วนนอกนั้นก็ไม่ใช้แล้วครับเราก็รวบรวมไปได้เลย อ่ะเรียบร้อยครับประมาณนี้ก็ได้ ทีมละ3ตัวนะครับ <coughs> เริ่มมาเราก็จะเลือกก่อนว่าจะเอาตัวไหนออกมาก่อนโดยการคว่ำการ์ดไม่รู้จะคว่ำยังไงเหมือนกันนะก็แบบเลือกอะเลือกแบบเราเลือกอะสมมติผมอัดทีนี้ผมขอเอา อันนึงมันจะมีตัวไหนที่มันไม่โดน execute เนี่ยโคตรดีเลยนะครับ ไออันนี้โลกซันโลกซันโลกซันไม่ใช่โลกซันไลเดนแบล็กผมเอาไลเดนแบล็กก่อนนะครับไลเดนแบล็กนะไม่ใช่ลีเลียแบล็กนะครับ <laughs> แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเลือกมาตัวหนึ่งกันสมมติอีกฝั่งหนึ่งเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับแล้วเปิดพร้อมกันแฮ่ว่าเราเล่นตัวนี้อันนี้ก็ซ่อนไว้ในอุ้งมือไม่รู้จะซ่อนมิดหรือเปล่านะ อ๋อนี่มันมีหลังการ์ดเนี่ยก็หลังการ์ดไปก่อนแล้วก็เปิดแฮ่เราเล่นตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเอาตัวนี้วางไว้นะครับ เดี๋ยวผมเซตของผมให้ดูดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปดูกับหัวกันก็จะมีการ์ด character ของเราวางไว้แล้วก็จะมีการ์ดเป็นเหมือน ulti อะนะครับเป็นเหมือนความสามารถที่เป็น unique นะครับพอจริงทุกใบมันก็แทบจะ unique หมดแหละนะครับก็วางไว้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้มันบอกว่า this begins the game on this side ก็คือว่าให้เริ่มจากฝั่งนี้คือการ์ดนี้จะเป็นการ์ด2ฝั่งนะครับคือเขาสามารถ เปลี่ยนฟอร์มได้นะครับtransform นี่เปลี่ยนร่างเป็น cape mode อันนี้เป็นแบบไม่มี cape mode อะไรประมาณนี้เนาะโอเคแล้วนอกนั้นครับก็จะเอาขึ้นมือแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งนี่อันนี้ก็จะเป็นท่า ulti นะครับท่า ulti เนี่ยมันจะเป็นขดขดก้นหอยอย่างเงี้ยนะครับก็วางไว้ข้างล่างเช่นเดียวกันคือศัตรูก็จะเห็นได้นะครับ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็จะได้วงล้อนะครับ เขินเลยบอกเลยเพราะว่าโดนวงล้อเฉยๆอันนี้ก็คือ ปรับ HP คนละ10ทุกคนจะมี10เสมอเนาะแล้วก็ Energy ครับจะมี0โดยที่ Energy เนี่ยเวลามีถึงระดับหนึ่งเนี่ยถ้า Unique Special Ability อะไรเนี่ยของเราเนี่ยมันก็จะเกิดผลนะครับแต่ตอนนี้มี0ไว้ก่อนนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ทำอย่างนี้เหมือนกันนะมันก็จะมีอันนี้เป็น unique ของเขานะครับตัวนี้เล่นง่ายหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะซับซ้อนหน่อยมีนู่นมีนี่นะครับแล้วก็นอกนั้นเราก็จะเอาการ์ดท่าโจมตีเนี่ยขึ้นมือนะครับเสร็จแล้วเราก็จะหมอบท่าโจมตีพร้อมกันแล้วก็เปิดแห่นะครับพอเปิดปุ๊บเนี่ยก็มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะโดยที่ท่าโจมตีเนี่ยคือมันมีหลาย layout มาเลยอันนี้คือ damage นะครับเนี่ยทำ1 damage ทำ2 damage ทำ3 damage ถ้าไม่มีก็คือไม่มี damage ครับแต่อันนี้เป็นได้ heal แทนอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปอันนี้ของฝั่งนู้นเนาะของผมเนี่ยอันนี้มันดันอยู่ซ้ายบนมันเป็นเหมือนคนละรุ่นกันอะเพราะว่าเกมนี้น่าจะออกมาหลายกล่องระดับหนึ่งแหละแล้วแต่ละกล่องมันเขาก็จะเปลี่ยน layout เปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่มันสามารถเล่นด้วยกันได้นะครับกล่องนึงมีถึง8ตัวเลยนะครับอันนี้โจมตี1โจมตี1โจมตี2โจมตี1อะไรก็ว่าไปส่วนนี้เป็นท่าเหมือนท่าบล็อกเนาะซึ่งก็จะไม่มีท่าโจมตีนะครับแล้วก็แต่ละคนเนี่ยจะมีรูปพระอาทิตย์อันนี้คือ rest หรือพักผ่อนนะครับโดยที่เกมนี้ครับเวลาเราใช้อะไรสมมติผมใช้ใบนี้มาก่อน แล้วฝั่งตรงข้ามใช้สับเลย สองคำใช้ใบนี้มา เปิดพร้อมกันแฮ่นะครับ เปิดมาปั้งอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะมาดูอย่างนี้เลยดีกว่า มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับอ่ะของผมเขาบอกว่า ใบนี้ไม่โดน counter if this ability is counter นะครับ exhaust it อ๋อถ้าโดน counter นี่เอาออกไปเลยนะแต่ว่า ผมไม่โดนนะครับ ดูไงเคาน์เตอร์มันจะบอกอยู่ว่าใบเนี้ยเคาน์เตอร์สัญลักษณ์รูปกำปั้น ซึ่งเนี้ยเดี๋ยวผมเคาน์เตอร์เขาเดี๋ยวว่าอีกที แต่ว่าแล้วคือผมคือทำ2 damage ครับ เลือดแล้วเขาจะลด2ไป แล้วบอกว่า hit hit อันนี้คือถ้า damage เข้าตัวเขานะ your enemy must exhaust an ability คือต่อยโดนป้างเขาต้อง exhaust 1ใบ เวลา exhaust ก็คือทิ้งลงมานั่นแหละนะครับ ส่วนใบนี้โดนเคาน์เตอร์ครับ ไม่ต้องเล่นเลยเด้งขึ้นมือจะเด้งขึ้นมือใหม่นะครับถ้าโดนเคาน์เตอร์แต่ใบนี้เขาบอกถ้าโดนเคาน์เตอร์มันจะ exhaust แทนที่จะเด้งขึ้นมืออะไรประมาณนี้เนาะใบเมื่อกี้โดนเคาน์เตอร์ครับ ซึ่งใบเมื่อกี้ความสามารถคือตี3นะครับบล็อก1 damage อะไรก็ว่าไปนะครับ this round นะครับ ถ้าเกิดว่ามี 3 energy ขึ้นไป เราจะ block all damage แทน แต่ว่า energy ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราเคาน์เตอร์ได้เราจะได้1 energy นี่เป็นวิธีการได้ energy หลักๆ เลยนะ ก็คือต้องเป่ายิงฉุบให้ชนะมันคล้ายๆเป่ายิงฉุบเนาะนะครับ อันนี้เด้งขึ้นไปนะครับ แล้วเขาต้อง exhaust 1ใบก็คือเขาต้องเลือกทิ้งมา1ใบใบนี้ก็จะทิ้งไว้อยู่บนสนามศัตรูก็จะเห็นว่าผมเล่นสัญลักษณ์นี้ไปแล้ว คือสัญลักษณ์มันจะไม่ซ้ำกันเห็นไหมเขาเวลาแต่ละใบมันจะมีเคาน์เตอร์อยู่ใบเนี้ยสัญลักษณ์เคาน์เตอร์สัญลักษณ์นี้ ใบนี้เคาน์เตอร์สัญลักษณ์นี้อะไรก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวลองเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันผมเลือกดีกว่าผมเลือก มีเดี๋ยวเขาต้องทิ้งลงมาใบหนึ่งก่อนเขาต้องทิ้งลงมาใบหนึ่งก่อนผมทิ้งแบบสุ่มๆให้เขาเลยแล้วกัน เพราะว่าความสามารถเมื่อกี้ของผมก็คือทำให้เขาต้องทิ้งใบหนึ่งนะครับ สมมติเขาทิ้งใบนี้เขาทิ้งใบนี้นะครับ ก็คือรูปโล่นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวดูความสามารถก่อน อันนี้เขาบอกว่า เราอันนี้จะได้ switch if this counter an ability enemy wherever you have สองบวกโอเค ถ้าเกิดว่าผมมีตอนนี้ผมมี energy 1แล้วเขาบอกว่าถ้าผมมี energy 2ขึ้นไป แล้วสามารถใช้ ability เนี้ยในการ counter ศัตรูได้ อันนี้มันจะ flip ครับ เป็นอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งพอ flip อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย your ability have switch if this counter enemy ready this ability if this อ๋อก็คือความสามารถ switch เนี่ย ถ้าความสามารถ switch เนี่ยเคาน์เตอร์ศัตรูได้นะครับ ก็จะทำให้ ability เนี้ย ready ไอ้เหี้ยงงว่ะ อันนี้ผมงงละ passive 1 become active when you have at least 1เนี่ย ตอนนี้ใบเนี้ย active แล้ว ตอนแรกใบเนี้ยมันก็จะไม่มีความสามารถพิเศษเนาะตอนนี้มีแล้ว ก็คือถ้าเกิดว่าผมใช้ไอเนี้ยเคาน์เตอร์ได้ นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกความสามารถหนึ่งเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี energy 2 ขึ้นไป ให้เอาใบนี้ขึ้นมือครับ มันจะเป็นอีกใบหนึ่งที่สามารถเล่นได้ เพราะหลังการมันก็จะเหมือนใบอื่นเนาะ แล้วก็เนี่ยมันก็จะความสามารถที่แรงมาก แต่เวลาใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ at the end of the round พอใช้เสร็จ energy จะหายหมดเลย เหมือนแบบระเบิดพลังอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมใช้ไม่ได้ ผมมี energy อยู่ใบนี้ก็วางทิ้งไว้นะครับอ่ะต่อไปผมขอใช้ Block damage equal to this ability attack Hit you may ready or exhaust your อันนี้ as long as this ability โอเค ถ้าผมใช้ใบนี้แล้วใบนี้อยู่ในกองทิ้งทุกใบผมจะแรงขึ้นหนึ่งงั้นผมใช้ใบนี้ไปก่อน God Mode นะครับใช้ไปก่อน ศัตรูก็จะใช้มาใบหนึ่ง เปิดมาโบะโอ้โห ใช้ใบเดิมต่อยต่อยมาเหมือนเดิมอ่ะ ปะนะครับผมอันนี้ไม่ได้มีการเคาน์เตอร์ซึ่งกันและกันนะครับ ผมทำ1 damage ใส่เขานะครับ อันนี้ exhaust ไปแต่ว่าเขาบอกเขาบล็อก1 damage ครับว่า เขาไม่โดนเลย ส่วนผมโดน3ครับ ปักเนี่ยเลือดก็จะเหลือ7ละ อ่ะแล้วก็เล่นต่อนะครับ อย่างนี้เห็นว่าการ์ดเนี่ยเวลาเล่นเสร็จเนี่ยมันก็จะลงกอง exhaust นะครับหรือกองทิ้งนี่แหละ แต่ว่ามันก็ต้องให้คนอื่นเห็นด้วยให้อีกฝั่งหนึ่งเห็นว่าเราเล่นอะไรไปแล้วบ้างเนาะ และเราสามารถเอามันขึ้นมาได้เมื่อเราใช้ rest ครับหรือพักซึ่งพักเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์นี้ซะส่วนใหญ่นะครับอย่างเช่นมาดูของไอ้นี้แล้วกันไอ้ตัวนี้มันเล่นง่ายนะครับตัวนี้ก็บอกเนี่ย rest เขาบอกว่า at the end of the round ready all your abilities and gain 1 energy ก็พวกนี้ขึ้นมือหมดเลยแล้วก็ได้1 energy นะครับโอเคแล้วก็เขาบอกว่าใบนี้จะไม่มีวันโดนทิ้งrest คือจะอยู่บนมือเราเสมอนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันคล้ายๆ แต่อันนี้จะเป็น rest ที่แบบมีความสามารถพิเศษหน่อยนะ Welcome to existence นะครับ อันนี้ก็บอกว่า at the end of the round นะครับ ready ability แล้วก็ gain 1อันนี้เขียนเหมือนเมื่อกี้เลย แต่เขาบอกว่า if you would execute instead banish this ability เกมนี้จะมีคำว่า execute ครับ execute คือฆ่าทิ้งเลยเลือดเต็มก็ตายเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามพักและอีกฝั่งหนึ่งอ่ะใช้สีแดง ฝั่งตรงข้ามจะตายทันทีครับ นี่เป็นกฎของเกมนี้นะครับเออคือระวังด้วยเวลาพักเนี่ยก็ต้องดูดีๆว่าเขาใช้สีแดงหรือยังหรือกะจังหวะดีๆว่าเฮ้ยเขาการ์ดเขาหมดมือแล้ว หรือใกล้หมดมือแล้วเขาน่าจะพักจังหวะนี้เราก็เล่นการ์ดสีแดงไปนะครับก็ทำให้พลิกกันได้เลือดผมอาจจะเหลือน้อยแล้วเลือดเขาเหลือเต็มเลยแต่ถ้าเกิดใช้จังหวะนี้ในการฆ่าเขาเนี่ยก็สามารถเนี่ยเห็นไหม มันจะมีเขียนบอกอยู่ execute ข้างล่างนะครับเขาบอกว่า defeat your enemy if they play ไอ้สัญลักษณ์ rest ตรงนี้นะครับซึ่งทุกตัวจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับส่วนท่าอื่นเนี่ยมันก็จะมีความ unique เป็นของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกท่าต่างๆ หรือตัว ability ที่เป็น passive เนาะถ้าเกิดว่า energy เราถึงเนี่ยก็เหมือนใบนี้ก็โหดอยู่ ถ้ามี energy 1นะครับก็ whenever enemy counter one of your ability block 1 damage dealt to you this round อ๋ออันนี้ ability ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันใช้แค่ energy 1 เองเพื่อปลดความสามารถนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ใบอื่นมันแรงมาก มันโคตรแรงตีที3ตีที2ส่วนใหญ่จะเป็น3เนี่ยมันมีใบตี3ไงในขณะนี้เนี่ยผมมีแค่1กับ2 1 1 1 1 1 2นะครับแต่ว่ามันก็จะมีใบนี้เนาะถ้า exhaust อยู่ทุกใบตีแรงเพิ่ม1อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแต่ละตัวก็จะต่างกันเลยนะครับ ต่างกันอย่างเช่นตัวนี้เขาบอกว่า ทุกใบแต่ละใบจะดีขึ้นถ้าเกิดว่าเลือดเขาอะเยอะกว่าศัตรูนะครับเพราะนั้น เล่นกฎ tag team ตัวนี้จะเก่ง tag team คือยังไงสมมติฝั่งหนึ่งตายแล้วนะครับเลือดผมก็ไม่รีนะเขาก็เอาตัวใหม่มานะครับโดยที่เขาสามารถที่จะเอาใบของตัวเก่าตัวหนึ่งอะไปให้ตัวใหม่ได้ด้วยนะครับแต่สมมุติถ้าเกิดว่าเอาใบสีแดงไปให้ตัวนี้นะตัวนี้ก็ต้องทิ้งใบสีแดงเขาออกเหมือนได้ท่าจากเพื่อนมาท่าหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอีกตัวหนึ่งตายอีกก็สามารถส่งต่อใบเนี่ยไปให้อีกตัวหนึ่งได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือกฎแบบเล่น3ตัวนะครับแล้วใครตายครบ3ตัวก็แพ้ไปมันจะเหมือนแบบอารมณ์ประลองของแบบคนเก่งฟ้าประทานยูยูฮาคุโซอะไรเงี้ยเนาะหรือ Flame of Recca อะไรเงี้ยนะที่แบบค่อยๆลงมาทีละคนแล้วก็พอเพื่อนตายหรือว่า นั่นแหละเพื่อนแบบแพ้การประลองก็เปลี่ยนตัวเอาคนใหม่ลงมาสู้อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะความจริงกฎของการเล่น3ตัวละครมันก็จะมีกฎนึงนะก็ลองไปดูนะครับแต่ผมชอบเล่นกฎนี้มากกว่านะครับนี่ก็คือ Pocket Paragons นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับ Pocket Paragons
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ Line ID @meanbook
ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ซื้อมาโดยไม่คิดเลยนะครับหลังจากที่รู้คอนเซ็ปต์ของเกมเนาะก็คือเล่น2คนใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็พอมาเล่นก็ตามคาดหวังเลยก็คือเป็นเกม2คนที่ดีเกมหนึ่งเลยนะครับเล่นสู้กันสนุกสนานนะครับแต่ละตัว unique นะครับทำให้เรารู้สึกสนุกในการเปลี่ยนตัวเล่นหรือเจอคู่ต่อสู้ใหม่ๆเจออะไรใหม่ๆนะครับผมแต่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่อาจจะ ความจริงจะเล่นแบบซีเรียสก็ได้หรือเล่นแบบ casual ก็ได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าสาย casual อาจจะ ไม่ค่อยชอบมั้งผมไม่รู้เหมือนกันนะครับมันเป็นเกมกึ่งซีเรียสที่เล่นเร็วอ่ะผมเรียกอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความ unique ของมันแต่มันก็จะมีตัวที่เล่นง่ายแหละแต่ในตัวเล่นง่ายเนี่ยเทคก็เยอะระดับหนึ่งเลยนะเหมือนตัวเนี่ยตัว1ดาวเนี่ยเข้าใจง่ายแต่ว่าพอดูไปดูมาแม่งก็อ่านเยอะพอสมควรแต่ละใบมันต้องอ่านไงนะครับก็ไม่เหมาะกับสาย casual มันไม่ใช่แบบเป็นปาร์ตี้คือเห็นเวลาเล่น3นาทีก็นึกว่าแบบเฮ้ยเล่นขำๆชวนใครมาเล่นก็ได้โดยที่แบบไม่ต้องศึกษาอะไรมากแล้วก็เล่นเลยอะไรเงี้ยกฎมันเล่นง่ายก็จริงครับแต่ว่ามันต้องศึกษาตัวละครนะครับไม่งั้นก็อาจจะไม่สนุกกับมันคือเกมพวกนี้เนี่ยอารมณ์เหมือน อวยเกมตัวเองแหละเหมือนสุริยะแหละนะครับถ้าคุณไม่ศึกษาตัวละครเนี่ยคุณอาจจะรู้สึก fail เกมนั้นไปเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าตัวละครนี้เล่นยังไงอ่ะคุณจะสนุกกับมันมากครับและโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นแบบจริงจังนะคุณควรอ่านการ์ดของฝั่งตรงข้ามด้วยแล้วกันว่าการวิเคราะห์ strategy เนี่ยมันจะมีผลเยอะมากมีผลเยอะมันจะไม่รู้สึกว่าเป็นเกมเป่ายิงฉุบที่ใช้ดวงเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีหลายๆตัวที่แบบเอ้ยเขา more likely ที่จะใช้ใบนี้ก่อนใบแรกอะไรเงี้ยเพราะเหมือนไอ้ใบ ไรเดนแบล็กเมื่อกี้เนาะที่มันจะมีใบหนึ่งถ้ามัน exhaust อยู่เนี่ยทำให้ใบอื่นแรงขึ้นเพราะนั้นเฮ้ยเราก็พอเดาได้ระดับหนึ่งว่าเฮ้ยเขาน่าจะใช้ใบนี้เป็นใบแรกอาจจะนะหรือใบนี้ที่ตัวนี้ที่แบบว่าเฮ้ยมันมีใบ heal ถึง2ใบอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ใช่ใบนั้นช่วงต้นๆก็ได้เพราะเลือดเขาเต็มอยู่ heal ไปมันก็ไม่มีผลอะไรอะไรเงี้ยเราก็ยังพอดักทางได้ที่จะเคาน์เตอร์ผมชอบมากเลยความจริงอะผมชอบเกมแนวเป่ายิงฉุบอยู่แล้วแต่ขอแค่เป็นเกมแนวเป่ายิงฉุบที่มี strategy ที่สามารถ deduction ได้มันเลยกลายเป็นเกม deduction อะเกมที่เราจะต้องตัด choice ว่าเขาจะใช้อะไรไม่ใช้อะไรเขามีเปอร์เซ็นต์ในการใช้เนี้ยกี่เปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นนะครับมันจะเหมือนเกมเป่ายิงฉุบกางเกงในอะที่ผมรีวิวไปนะครับที่ เรียกว่า adapt การเป่ายิงฉุบให้เข้ากับยุคสมัยมากนะครับไม่ใช่แค่มีแค่ดวงอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าจะให้เกิดอย่างนั้นได้เราก็ควรที่จะอ่านการ์ดฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะนั้นก็แนะนำให้ถ้าเกิดว่าใครเอาไปก็เล่นแบบตัวตัวธรรมดาไปก่อนได้ แต่พอคุณเล่นจนช่ำชองแล้วเนี่ยก็จัดทีม 3 ตัวแล้วมาสู้กันก็ได้บอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ลุ้นเดือดมันเลยนะครับผมมีอีกระบบหนึ่งที่เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะสำหรับผมนั่นก็คือระบบการ execute นั่นเองที่แบบว่าโอ้เราเลือดเต็มอ่ะแล้วฝั่งข้ามเลือดเหลือ2เนี่ยจู่ๆเราแบบพักแล้วเขา execute แล้วเราก็ตายเลยอะไรเงี้ยนะครับมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดfirst impression ที่ไม่ดีกับมันได้นะครับเป็นแบบ bad experience กับเกมนี้แล้วก็กูไม่ซื้อเกมอะไรวะแต่ถ้าเอามาเล่นจริงๆจังๆนะคุณจะรู้ว่าระบบเนี้ยก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่สนุกนะครับผมรู้สึกว่าผมสนุกกับมันนะที่แบบว่าเราต้องกะจังหวะดีๆว่าเราจะ rest ตอนไหน หรือเราจะใส่อันนี้ตอนไหนนะครับมันก็จะเป็นการเดาใจคำนวณความน่าจะเป็น deduction ระดับหนึ่งนะครับเพราะนั้นมันก็ต้องใช้จังหวะดีๆ บางทีมันอาจจะไม่ต้องแบบเฮ้ยเล่นจนเกือบหมดมือแล้วค่อยพักแต่ว่ามันจะอันตรายมากช่วงนั้นยกเว้นจะเห็นว่าเฮ้ยเขาเล่นการ์ด execute มาแต่แรกแล้วอะไรเงี้ยเพราะนั้นเราก็สบายเล่นให้หมดมือแล้วค่อยพักทีเดียวก็ได้เนาะหรือว่าเฮ้ยเล่น2ใบแล้วพักทีนึงก่อนเพื่อเอาท่าแรงๆเนี่ยมาใช้ย้ำต่ออะไรเงี้ยก็ได้นะครับแต่แค่คือ ตอนแรกก็หงุดหงิดแต่พอเล่นไปเล่นมาก็เฮ้ยจังหวะการกะอย่างเงี้ยมันก็สนุกดี มันทำให้เฮ้ยต่อให้เราโดนหนักหนักหนักกะจังหวะเดี๋ยวกูกะจังหวะตอนมึงพักแล้วกูก็ปาดหัวปาดคอทีเดียวอะไรเงี้ยเหมือนแบบพลิกกลับมาเหมือนพระเอกการ์ตูนอะไรเงี้ยแล้วที่แบบโดนอึกอักอึกอักแล้วก็หาจังหวะหาจุดอ่อนแล้วก็ปุ๊บทีเดียวตายอะไรเงี้ยนะครับก็ได้อารมณ์นั้นดีนะครับผมว่ามันก็โอเคดี เพราะว่าเกมเนี่ยมันไม่ได้ take time ขนาดนั้นจนถึงเราไม่ได้ push effort กับมันระหว่างเล่นขนาดนั้น จนถึงขนาดที่ถ้าเราตายแล้วเรารู้สึก fail กับมันอ่ะเพราะมันเกมแป๊บเดียวครับตายก็แค่เอาใหม่ ตายแล้วก็เจ็บใจเอาใหม่นั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้บอกว่าเลยว่าทำได้ดีมากนะครับมีจุดหนึ่งที่อยากจะติครับก็นั่นคือ 2 จุดเลยอย่างแรกคือ artwork ครับผมรู้สึก artwork แม่งกะโหลกมาก artwork ไม่น่าจดจำคือผมรู้สึกว่าเกมที่เป็น character ครับ artwork ก็ช่วยนะมีส่วนช่วยที่ทำให้ character มันน่าจดจำพอ character มันน่าจดจำ character มัน มีเสน่ห์ดูมีเรื่องราวอะไรเงี้ยเราก็จะอินกับการเล่นตัวนั้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเห็นเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็น character ที่มาจากซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่เลยนะของ comic ฝั่งอเมริกานะครับแต่ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะอันนี้เขาไปซื้อ ลิขสิทธิ์มา ซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมว่าโอเคมากเลย หรือแบบเอามาเวลมาใส่หรือเอาอะไรก็ได้ที่เรารู้จักอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็น character ที่เราไม่รู้จักเนี่ย อย่างน้อยก็ต้องมีการบิวอะไรสักอย่างนึงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยของ acting ของ character เอง หรือว่าแบบอาจจะมีเนื้อเรื่องอะไรเขียนนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกอินกับมันไม่ได้ไม่ยาก มันอาจจะเป็นการ์ตูนสักเรื่องหนึ่งแต่เราไม่รู้จักนะแล้วก็แต่ละกล่องเนี่ย artwork ไม่เหมือนกันเลยครับ เพราะนั้นมันจะเหมือนแบบมาจากคนละโลกเลยนะครับ เป็นอีกอันหนึ่งที่ themeless อะเหมือนไม่มีธีมเลย แล้วจู่ๆก็เอาซูเปอร์ฮีโร่มาใส่เอาอะไรมาใส่อะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ ผมไม่ค่อยชอบนะ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบอะไรอย่างนี้นะครับ คืออยากให้ดูของ Dice Throne เนาะที่มันจะมี Dice Throne Marvel อะแต่ว่าตัว Marvel เขาก็ยังใช้ artist คนเดียวกันที่วาด Dice Throne มาวาดตัว Marvel ทำให้มันรู้สึกว่าเหมือนอยู่ใน universe เดียวกัน แล้วก็ทำให้เราเวลาสู้กันเราอิน มากยิ่งขึ้น เรียกว่างี้ดีกว่านะครับ เออ ก็แอบเสียดาย แต่คือเกมที่เน้น character เยอะๆเนี่ย อย่างน้อยก็อยากให้ใส่ใจกับพวก character พวกนี้หน่อย แล้วก็เสียดายตรงไอ้พวกกล่องพวกนี้ครับ artwork มี art เดียว อย่างเช่นเนี่ยมีตัวนี้ใช่ไหมแล้วอันอื่นเนี่ยมันก็เป็นแค่ art ตัวละครเนี่ย เออ ถ้าเป็น artwork ในขณะที่มันใช้ท่านั้นๆอ่ะ เหมือนเนี่ยอะไรเนี่ย Scatter Blaster แล้วเป็นท่าที่มันกำลังชูยิงอยู่อะไรเงี้ยเนาะ หรืออะไรเนี่ย Gappy Freak ก็เป็นท่าที่เขากำลังสไลด์อยู่แล้วก็ฟาดอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าอินกับมันมากยิ่งขึ้นเวลาต่อสู้อะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกพอเราอยู่กับ board game มาเรื่อยๆเนี่ยตอนแรกเราก็ไม่สนใจ artwork แต่พอเล่นไปเล่นมารู้สึกว่าเฮ้ยหลายๆเกมอ่ะ artwork มันช่วยมากเลยนะ ที่จะบิวอารมณ์ผู้เล่นแล้วก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกสนุกกับมันมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าเห็นชุดที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่เนี่ย artwork ต่างนะครับเนี่ยเวลาเล่นตัวนี้เราก็จะรู้สึกอินมากยิ่งขึ้นเราจะเห็น action ของมันว่าตอนนี้มันทำอะไรมันต่อยออกไปนะมันยิง blaster มันทะลุมิติอะไรเงี้ยนะครับ ก็รอดูกล่องนี้เลย อันนี้ผมได้เป็นตัวอย่างมา 2 ตัวนะครับ แต่เชื่อได้ว่าเดี๋ยวพอออกมาเป็นกล่องเนี่ย ก็จะมี 8 ตัวที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่เนี่ย แล้วก็ที่สำคัญคือ artwork ไม่ซ้ำกันว่ากล่องนี้น่าจะโอเคนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะติครับ แน่นอนว่าเกม Asymmetric พวกนี้เนาะเลือก character สู้กันเนี่ย ความไม่ balance เนี่ยเป็นจุด ความ balance เรียกว่าความ balance เป็นจุดที่ต้อง concern สูงสุดเลยครับ สูงสุดพอๆกับ mechanic เลยนะครับ แต่ปรากฏว่าพอเล่นเนี่ยมันจะมีบางตัวที่เล่นยังไงก็ไม่ชนะ ไม่ชนะจริงเว้ย เล่น 3-4 รอบไม่ชนะสู้กับตัวไหนก็ไม่ชนะไอ้กูบอกเลยตัวนี้ครับตัวหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีบางตัวที่แบบเฮ้ยมันชนะง่ายมากแบบมันโกงมันตีแรงอะไรเงี้ย ลองไปดูถ้าใครมีก็ลองดูแล้วก็ลองคอมเมนต์มาบ้างก็ได้นะครับ แต่ก็ด้วยระบบที่มีระบบ execute นี่แหละก็ทำให้ตัวที่แม่งชนะยากก็มีสิทธิ์ที่ชนะคือใช้ใบนี้แล้วฆ่าทิ้งตอนที่ศัตรู rest แต่ถ้าเกิดว่าจับจังหวะนั้นไม่ได้ยังไงก็แพ้ครับ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวก็มีหลายตัวนะที่รู้สึกเล่นยังไงก็แพ้ แล้วก็บางตัวที่เล่นยังไงก็ชนะได้ง่ายมากอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเกมที่อุตส่าห์ออกแบบ character มาเยอะขนาดนี้ แต่สุดท้ายแล้วพอเล่นไปสักระยะหนึ่งอ่ะมันก็จะมีบาง character ที่เราไม่คิดจะใช้เลย มันเสียดายครับ มันเสียดายของ เสียดายสิ่งที่คุณออกแบบมา เสียดาย artwork เสียดาย character นั้นๆ อะไรเงี้ย เนาะ ก็เป็นอะไรที่ อยากจะให้เขาคิดถึงตรงนี้มากกว่านี้ตั้งแต่เกม Unmatched แล้วนะครับไม่เข้าใจว่าทำไมฝรั่งออกแบบเกมเนี่ยมักจะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องของ balance นะหรือว่าเขา test ไม่ได้มากพอความจริงการ play test มันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ยากนะเหมือนแบบผมออกแบบเกมนะผมก็ play test play test อันไหนมันไม่น่าสนใจอันไหนที่มันชนะไม่ได้เลยไม่มีสิทธิ์ชนะเลยอะไรเงี้ยเราก็ปรับมันนะเพราะผมรู้สึกว่ามันสำคัญนะครับเนี่ยหรือเขาอาจจะไม่เห็นว่ามันสำคัญแต่ว่าแน่นอนว่าการรีวิวผมเนี่ยหลายๆอย่างก็เป็นเหตุผลส่วนตัวเนาะนะครับตรงนี้ผมเห็นว่ามันสำคัญแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ Pocket Paragons นะครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ recommend ครับเป็นเกมที่ แนะนำเลยสำหรับใครที่อยากหาเกมไม่ต้องมีเพื่อนเล่นเยอะมีเวลาไม่นานก็สามารถดวลได้พกไป ที่ทำงานแล้วก็ไม่มีอะไรทำกินข้าวเสร็จให้มึงมาเล่นเกมนี้กันกูสอนให้แป๊บเดียวคือมันสอนง่ายมากครับแต่เพียงแค่คนที่คุณเล่นด้วยก็จะต้องเตรียมใจที่จะมาอ่านการ์ดระดับหนึ่งเนาะแล้วก็แน่นอนว่ามันเป็นภาษาอังกฤษครับคุณก็ต้อง รู้ภาษานิดนึงนะครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่ง category เกมที่หายากในตลาดนะที่แบบเฮ้ยเล่น2คนแล้วรู้สึกเป็น thematic แล้วก็ใช้เวลาไม่นานปกติเกมเล่น2คนอ่ะมีเยอะครับแต่ว่าเกมเล่น2คนที่ใช้เวลาไม่นานส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีธีมอ่ะมันจะแบบเหมือนไอตัว Taco Cat Spell Backward อะไรเงี้ยที่เล่น2คนแป๊บเดียวแต่นั้นก็ยังนานกว่าเกมนี้อยู่ดีคือไอ้นี่แม่งสั้นมากและสั้นแล้วรู้สึกอิ่มรู้สึกแบบเฮ้ยมันจบจริงคือฆ่าจนมันตายแล้วอะแล้วเราก็รีใหม่ <laughs> รีใหม่ขอใหม่อาจจะเล่น2ใน3เลยก็ว่าไปได้อารมณ์เหมือนเล่นเกม fighting ใน ตามแบบพวกเกมคอนโซลดีเนาะที่มันต่อยเตะกันแป๊บเดียวก็จบแล้วราวนึงอะไรเงี้ยนะครับก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมดูนะ Pocket Paragon นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับผมถ้าชอบการรีวิวของผมนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับใกล้10,000 sub แล้วนะครับใครที่ยังไม่กดเนี่ยกดให้หน่อยนะครับแล้วก็กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ด้วยถ้าเกิดว่าชอบกันนะครับจะได้ในอนาคตเนี่ย มี คนใหม่ๆเนี่ยได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วก็เข้ามาดูด้วยกันจะได้ community board game ได้ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนั่นเองและที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าดูเกมนี้แล้วอยากได้นะครับไปดูสปอนเซอร์ประจำผมก่อนนะไม่ว่าจะเป็น Mean Book หรือ Be Wish นะครับเขาอาจจะยังไม่มีหรอกแต่เกมนี้ล่าสุดเอามาขายในงานซีมอนผมเชื่อได้ว่า ทางร้านเหล่านี้ก็น่าจะหามาขายหน้าร้านได้ไม่ยากนะครับติดต่อทาง Space Lion ใช่ป่ะไอชื่อค่ายชื่ออะไรไม่ใช่ Space Lion ชื่อค่ายชื่อ Solis Game Studio นะครับผมถ้าเกิดว่า ร้านเขาร้าน Mean Book หรือ Be Wish เขาหาไม่ได้จริงๆนะทักผมมาเลยนะครับผมมีนามบัตรของไอ้เจ้าของ Solis อยู่นะครับ เดี๋ยวบอกมึงส่งมาไทยหน่อยเยอะๆเลยนะครับเอามาให้ร้านขายนะครับขอบคุณที่ตามครับไว้เจอใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้